สวัสดีครับ มาย่างหมูครับแซ่บๆครับ ไส้ครับมื้อนี้ไส้ย่างไส้ พวมย่างเลยครับนี่ หอมครับ กุ๊ก ปรุงใส่หยังนะครับ
ปรุงใส่กะละมังครับ
เอาอันเครื่องปรุงอันนะใส่หยังแหน่ ใส่รสดี
ผงชูรสหลายๆ
ผงชูรส ผงชูรสหลายๆ เฉพาะจังนัวเนาะ
ซอสหอย
นะ สุกแล้วครับมาซอยบัดนี้ครับ มาซอยครับ ซอยได้ครับบัดนี้ หอมห่วยๆครับ
กินน้ำแน่
มา มากินน้ำกันครับ ย่างไส้หมู ผักเขามีบ่บัดนี้
พริกเด้อพริกนะ เอาแจวนั้นอยู่บ่อ้าย
มา
เอาแจว
แจวน้ำแจวน้ำ เมี่ยงผักได้ครับ <laughs> คำแรกนะครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับแซ่บๆครับ
ลูกโดดน้ำอ้ายลูกโดด
เผ็ดอะมั้ง ลูกโดดบ่ไหวมั้งครับ คือบ่กรอบฮะ เสียงคือบ่กรอบคือแบบ คือในคลิปของมันนะ เสียงกรอบๆนะครับ กรอบอยู่ครับ เสียงเบาครับ นะคำที่สอง คำแรกผ่านไป คำที่สองนะครับวันนี้ มาครับแซ่บๆครับ ถ่ายกลางคืนภาพก็บ่อยากชัดปานใดเด้อครับ แซ่บครับ มื้อนี้ก็ หนาวพอสมควรครับ ประมาณ25องศา พอได้ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ครับ แซ่บครับ เครื่องบินก็กำลังขึ้นเลยครับนี่ เครื่องบินบินผ่าน นะครับ โดดๆเลยครับนี่ บ่ใส่ผัก คำนี่โดดๆเลย แซ่บครับ กินหลายคนอยู่ครับ เงียบครับ เว้าอยู่ผู้เดียว บ่มีเสียงเลย เว้านำก็ได้ครับ บ่
ดีนะ เอามาทำไมไง
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ กินย่างไส้หมูครับมื้อนี้ แซ่บครับ ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ